สวัสดีค่ะหญิงค่ะ วันนี้หญิงพาชม Ford Ranger นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ รุ่น XLS ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ราคาเต็มของเขา แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เหลือเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะยังไม่รวมชุดแต่งนะคะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบเดี่ยวนะคะ มาเดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้หญิงมีตกแต่งอะไรบ้าง ต้องบอกว่ารถแคปนะคะ แต่งออกมาแล้วยิ่งสวยยิ่งหล่อเลยนะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนด้านชุดแต่งด้านหน้านะคะ เป็นชุดแต่ง Raptor นะคะ ก็มีเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสไตล์ Raptor นะคะ เลือกใช้เป็นสีดำด้านนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ สามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะเอาสีขาวหรือว่าไฟสีส้มนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ใช้เป็นกันชนสไตล์ Raptor เลยนะคะ ตัวนี้ตัวด้านล่างชายกันชนเนี่ย คันนี้จะเลือกทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ก็สามารถ request ได้นะคะ ว่าจะเอาดำแล้วก็ตัดกับชายล่างสีบรอนซ์เงิน หรือว่าจะเอาดำล้วนแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าดำล้วนแบบนี้ก็สวยเท่ดุดัน ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ รุ่นนี้ก็ตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ พร้อมกับคันนี้ครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วย และด้านล่างเนี่ยเขายังมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานด้วยนะคะ มาถึงด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างติดเพิ่มเติมเป็นตัวซุ้มล้อ หก นิ้วสีดำด้านนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อทรง Raptor เลยนะคะ พร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ทำการเปลี่ยนล้อแม็กต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยล้อแม็กคือสุดเท่สุดสวยเลยนะคะ ตัวยางเนี่ยหญิงใส่เป็นตัวยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ก็จะเป็นตัวยาง All Terrain นะ ซีรีส์ยางของคันนี้จะเป็น สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กลายเท่ๆเลยนะคะ ล้อแม็กเนี่ยจะใส่เป็นของ Oasis นะคะ แบบนี้เลยนะ สวยลงตัวเท่มากๆเลยนะคะ พี่ๆชอบถามว่ารถแคปแต่งแบบไหนได้บ้าง แต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยเท่เลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น แอล อี ดี นะคะ มือจับเป็นสีดำด้านค่ะ คันนี้ก็จะเพิ่มเบ้ากันรอยให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน แล้วก็มีบันไดข้างที่มาจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงฝาถังน้ำมันก็มีครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้แต่งทั้งคันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเราเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าไฟท้ายนี่เหมือนตัวท็อปเลย ติดเต็มดวงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ตัว Cab เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เขายังมีกล้องมองหลังฝังใต้โลโก้นี้นะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ และยังได้กันชนท้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของตัวกระบะท้ายเนี่ยยังมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างนะ เวลาขึ้นด้านข้างเนี่ยจะได้ขึ้นง่าย ๆนะคะ พร้อมกับหลังกระบะเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งลึกนะคะ ขนของได้เยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวกระบะเนี่ยเราก็เปิดแคปได้นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยราคาพิเศษจริงๆเลยนะคะรถปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ราคาพิเศษที่เราขายเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้แคปออโต้ไปใช้งานเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ